สวัสดีครับ คลิปนี้ก็มามาดูการตั้งค่าอินเวอร์เตอร์ประกอบอีกอีกตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งตัวนี้ประกอบเสร็จแล้วนะครับ ก็จะเป็น Off Grid Hybrid หมื่น วัตต์นะครับ ตัวนี้เป็นทั้ง Hybrid และเป็น ยู พี เอส นะครับ ก็มาดูหน้าตาพังๆนะครับ ตัวนี้เป็นอินเวอร์เตอร์ประกอบ ก็เป็นบอร์ดรุ่น สามสิบสอง MOSFET นะครับ แล้วก็ เมนบอร์ดเป็นแบบ hy brid ทั่วไปนะครับ หม้อแปลงนะครับ เป็นหม้อแปลงไทยนะครับ เป็นหม้อแปลงที่ผมพันเอง ห้ากิโลวัตต์นะครับ แล้วก็โช้คนะครับ โช้คขนาด หก แกนนะครับ หม้อแปลงเราใช้วิธีอนุกรมนะครับ อนุกรมสองลูกเข้าหากันนะครับ เรามาดูการตั้งค่านะครับ ปุ่มแรกนะครับ มาดูปุ่มก่อน การแรก ปุ่มแรกจะเป็นปุ่มเปิดปิดนะครับ เป็นปุ่ม off on นะครับ ปุ่ม up กับปุ่ม down นะครับ ตัวนี้เป็นปุ่มฟังก์ชันนะครับ ปุ่มสีแดงนะครับ ตัวนี้มีทั้งฟังก์ชัน ยู พี เอส นะครับ แล้วก็ฟังก์ชัน hy brid นะครับ ก็คือถ้าฟังก์ชัน hy brid ก็จะตั้งเป็นโหมด ศูนย์สาม นะครับ ศูนย์สาม ก็คือใช้งานจากแบตเตอรี่ก่อน แบตเตอรี่หมดตัดเข้าไฟฟ้านะครับ ถ้าเป็นโหมด ยู พี เอส นะครับ ก็คือตั้งเป็นโหมด ศูนย์หนึ่ง นะครับ ศูนย์หนึ่ง ใช้ไฟฟ้าก่อน ไฟฟ้าดับตัดเข้าแบตเตอรี่นะครับ โปรแกรมเมนูมีอะไรบ้างนะครับ การตั้งค่านะครับ กดฟังก์ชันแช่ไว้นะครับ กดฟังก์ชันแช่ไว้ แช่ไว้นะครับ พี ศูนย์ นะครับ พี ศูนย์ ไม่มีอะไรนะครับ มาดู พี หนึ่ง นะครับ ปุ่มจะสลับกันหน่อยนะครับ กด down กด down นะครับ มันจะขึ้นนะครับ กด up มันจะลงนะครับ อันนี้มันจะสลับกันนะครับ พี หนึ่ง นะครับ พี หนึ่ง เป็นโหมดเลือกนะครับ เลือกไอ้เนี่ย เลือกไอ้เราจะใช้แบตเตอรี่เป็นหลัก หรือว่าใช้ไฟฟ้าเป็นหลักนะครับ มันจะมีให้เลือกอยู่ ถ้าเราจะตั้งค่ามันนะครับ ก็คือต้องกดฟังก์ชันให้ตัวเลขกระพริบนะครับ ศูนย์หนึ่ง นะครับ ใช้ไฟฟ้านะครับ เป็นหลัก ไฟฟ้าหมดตัดเข้าแบตเตอรี่นะครับ ศูนย์สอง นะครับ เป็นโหมดประหยัดพลังงานนะครับ ถ้าเกิดไม่มีโหลดนะครับ ถ้าเกิดไม่มีโหลด เครื่องจะดับแล้วก็ติดดับแล้วก็ติดนะครับ อย่าสงสัยนะครับ เป็นโหมด ศูนย์สาม ใช้แบตเตอรี่เป็นหลักนะครับ แบตเตอรี่หมดตัดเข้าไฟฟ้านะครับ ตัวที่สองนะครับ ตัวที่สองเป็นโวลต์ชาร์จนะครับ โวลต์ชาร์จของอะไรนะครับ โวลต์ชาร์จของ เอ ซี นะครับ ในเมื่อในในกรณีที่เราตั้งโหมดเมื่อกี้นะครับ เป็น ศูนย์หนึ่ง นะครับ โหมดไอไอเนี่ยมันจะตั้งโวลต์ชาร์จได้นะครับ สมมติเราจะตั้งไว้ที่แบตอะไรก็ตั้งไปเลยนะครับ ผมตั้งไว้ประมาณนี้นะครับ ทีนี้ พี สาม นะครับ พี สาม ก็คือเปอร์เซ็นต์ของการชาร์จ เปอร์เซ็นต์คืออะไรนะครับ กระแสชาร์จนะครับ กระแสชาร์จ เราจะให้ชาร์จเร็วเท่าไหร่ก็ได้นะครับ แต่เอาไว้สัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ พอนะครับ ทีนี้ศูนย์โหมด พี สี่ นะครับ พี สี่ จะเป็นโหมด พี สี่ นะครับ จะเป็นโหมด ปิดเสียงนะครับของปุ่มนะครับ อันนี้เราปิดไว้นะครับ ทีนี้เราจะลองเปิดเสียงนะครับ เห็นไหมนะครับ เสียง alarm นะครับ แต่เราไม่ใช้นะครับ เราปิดไว้ดีกว่า โอเค ทีนี้ โหมด พี ห้า นะครับ พี ห้า เนี่ยจะเป็นต่ำตัดนะครับ ต่ำตัด ของอินเวอร์เตอร์นะครับ ถ้ามาถึง พี ห้า แล้วเครื่องจะดับนะครับ พี หก นะครับ พี หก จะเป็น alarm นะครับ เมื่อแบตเตอรี่ต่ำนะครับ alarm ของแบตเตอรี่ต่ำนะครับ พี เจ็ด นะครับ พี เจ็ด จะเป็นการตั้งเปอร์เซ็นต์ของของไอ้ขีดๆนี้นะครับ สมมุติแบตเตอรี่เรา ห้าสิบแปด โวลต์เอ้ย ห้าสิบแปด โวลต์ที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เราก็ตั้ง ห้าสิบแปด นะครับ ถ้าเราใช้แบตลิเธียมฟอสเฟตนะครับ ก็ตั้งสัก ห้าสิบสี่ ห้าสิบห้า ก็พอนะครับ แบบถึง ห้าสิบสี่ ห้าสิบห้า แบตจะขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างนี้นะครับ พี แปด นะครับ พี แปด ก็คือ อินเวอร์เตอร์ดับแล้วอ่ะไอ้ตามตัดเมื่อกี้นะครับ แล้วอินเวอร์เตอร์จะกลับมาคืนนะครับ ทีนี้ พี เก้า นะครับ พี เก้า จะเป็นบายพาสนะครับ พี เก้า จะเป็นบายพาสสมมติ สมมติแบตลิเธียมฟอสเฟตของเรานะครับ ตั้งบายพาสสัก สี่สิบแปด โวลต์นะครับ เครื่องจะทำงานบายพาสก่อนนะครับ จะไม่ทำงานไอ้โหมด พี ห้า นะครับ พี ห้า จะเป็นต่ำตัดเลยนะครับ บายพาสคือแต่เครื่องยังยังติดอยู่นะครับ เครื่องไม่ดับนะครับ แต่ถ้าเกิด เครื่องไม่มีไฟฟ้านะครับ เครื่องจะไปทำงานโหมดต่ำตัดนะครับ แต่ถ้าเครื่องมีไฟฟ้าเลี้ยงนะครับ จะทำงานโหมดบายพาสนะครับ อย่างงนะครับ ถ้างงก็ถามมานะครับ ตัวนี้เป็น สิบ นะครับ เป็นไอความถี่นะครับ เลือกโวลต์นะครับ เลือกเรา สองร้อยยี่สิบ พอนะครับ ทีนี้เมนูสุดท้ายนะครับ จะเป็นโหมดที่ว่า ปิดเปิดนะครับ ปิดเปิดคืออะไรนะครับ พี ห้า นะครับ จะทำงานสัมพันธ์กับ พี ห้า เมื่อกี้นะครับ ตามตัดนะครับ ถ้าเราปิดนะครับ สิบสอง เป็นปิดนะครับ ปิดถ้า แบตเตอรี่ถึง พี ห้า นะครับ เครื่องจะดับไปเลยนะครับ แล้วถ้าเปิดขึ้นมาใหม่ก็คือต้องกด on นะครับ แต่ถ้าเราเปิดนะครับ เปิดไว้นะครับ ตอนนี้มันเป็นปิดอยู่นะครับ เราเปิด เราเปิดนะครับ เปิด เครื่องมันถึง พี ห้า เครื่องจะตัดไฟนะครับ แต่เครื่องจะไม่ดับนะครับ แล้วเครื่องจะรันกลับมาเองโดย พี แปด นะครับ ก็คือกลับกลับมาทำงานเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ปิดไว้เหมือนเดิมนะครับ อันนี้ตั้งนะครับ เมื่อกี้ตั้งนะครับ ทีนี้พอเราตั้งตั้งเสร็จหมดแล้วนะครับ เรากลับมา พี ศูนย์ นะครับ พี ศูนย์ กดฟังก์ชันนะครับ แล้วก็ไอตัวเลขจะจะหยุดกระพริบหมดเลยนะครับ แล้วก็กดฟังก์ชันอีกทีนึงมันจะกลับมาโหมดปกติเลยนะครับ ก็คลิปก็ประมาณนี้นะครับ ใครสงสัยหรือสับสนนะครับ ก็ทักมาถามได้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ